นี่ไกด์นำเที่ยวนะคะ ไกด์นำเที่ยวนะคะอ๋อมากิน BSC เหมือนกัน โอ้โห
อยู่โรงแรมนี้ด้วย อะไรมาเยอะ
โอ้ยไม่ไหวเด้อ สูงเกินแต่ก็ทิวทัศน์สวยนะพี่ ปิ่นโตอย่าบอกว่าเอากลับบ้านนะลูกนะ <laughs> กลับบ้านก็ซื้อไปด้วยกินไปด้วยเลยนะ เราเดินผิดทาง วันนี้มา เดินมาไกลมาก โอ้ย ว้าว ในที่สุดก็ได้นั่งกินนะคะ โอเค เรามาไกลมากค่ะ
Super Crunchy
กี่กิโลนะลูก กี่กิโล
1.7 กิโล
2 กิโล <laughs> ประมาณค่ะ
เอาไหน
โดยประมาณ
อยากกินคลุกชีส
อันนี้เหรอ
ใช่ไหมคะไม่น่า
Super Crunchy King ใช่ไหมปิ่นโตอันไหน
จัดการเลยค่ะ อยากได้อันไหนก็จัดไป
เอาเตอร์เอาไหนลูก เอานี้ใช่ไหมไอ้แบบธรรมดาเอาปะ
ตามใจเลยค่ะพี่อัน
ธรรมดาก็ได้นะ
Hot Go King เตอร์ลองดูซิเอาสองจานอ่ะอันนี้จานหนึ่งแล้วก็อะไรจานหนึ่ง
เรากิน
มิกเมจิเกิลเมจิเกิล
ที่พี่อังสั่งครั้งก่อนนะอร่อยดี
อะไรอ่ะแบบนี้ปะหรือแบบนี้
หนูไม่แน่ใจนะ
ที่แม่สั่งครั้งก่อนน่าจะเป็นคล้ายๆไก่ทอดหาดใหญ่อะไร
ไก่ทอดผัดฝาอันนี้เหรอ
อืม เป็นไงคะ อร่อย อ่ามาแฟนมาที่คนนี้บ้าง
อย่าเพิ่ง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 
อร่อยเหรอ
มันต้องอร่อยสิ
มาถึงที่ไม่อร่อยไม่ได้นะฮะ อืม
ดูหน้าสิหน้าแบบมีความสุขมาก
อ่ะปิ่นต้องกินตอนนี้นะลูก เพราะว่าถ้ากินตอนอิ่มก็คือ ใช่เพราะว่าถ้ากินตอนอิ่มชีสมันก็จะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ยืด
ว่าดีเอาใส่ถุงกระดาษ
อ่ะแยกสิลูก
หน้ามีความสุขมาก
เอานั้นวางก่อน <laughs> อ่า หนึ่งสอง อ้ำอ้ำหน่อยอ้ำก่อนอ้ำ ต้องทำยืดๆสิลูก สุดยอดอืม
อร่อย อืม
อ่า
แต่อันนี้ก่อนลูก อันนี้ก่อน
อ่า จบเลยเหรอ สิงโตเร็ว
อืม
ช่วยกันเร็ว
พริกทอด
อืมอ
ช่วยกันทำมาหากิน
ืม
อื
เน้นเน้น
ม
อืม
กินแบบไม่จิ้ม
สิงโตจิ้มไหม
ยังไม่จิ้ม
เดี๋ยว
เป่าทำไม
ลองมาจิ้มหน่อยลูก
หนูเป่าทำไม
อ้ำ ไม่จิ้มก็แซ่บไหม อืม
เป็นไงฟิล์ม
เลิศอืม